การที่คนคนหนึ่งจะคิดถึงเรา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จิตใต้สำนึกของเขาจะต้องรู้สึกถึงสี่ความรู้สึกนี้เสียก่อน เขาต้องรู้สึกว่าเขาหาคนแบบเราไม่ได้อีกแล้ว ในชีวิตนี้ เขาต้องรู้สึกว่าเราคือคนที่เข้าใจเขามากที่สุด เขาต้องรู้สึกว่าเราคือคนที่ไม่มีใครมาแทนที่ได้ เขาต้องรู้สึกว่าเราเป็นที่หนึ่งในใจของเขา ถ้าคุณกระตุ้นให้คนเกิดสี่ความรู้สึกนี้ คนจะเริ่มมาส่องชีวิตของเราบ่อยมากขึ้น เขาจะอยากรู้อยากเห็นความเคลื่อนไหวในชีวิตของเรามากขึ้น เขาจะเริ่มทักมาหาเรามากขึ้น และเขาจะเริ่มหึงหวงเรามากขึ้น ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับ ราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาท ถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับ จะแถม สิบสาม จิตวิทยาชนะเกมรักราคา สามพันเก้าร้อย รวมถึง สามสิบเจ็ด เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา สามพันเก้าร้อย นะครับ รวมถึง สามสิบเก้า จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่สาม ราคา สามพันเก้าร้อย มูลค่าทั้ง สี่ คอร์สเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท ถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับ โปรพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ ไลน์ แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง ห้า ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ